วันนี้ทุกคนผมจะมากินน้ำเต้าหู้ครับทุกคน มาเรียกว่ามันหวานมากเลยนะ หวานแบบกินอร่อยนะจริงๆด้วย เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน นี่ครับ น้ำเต้าหู้ครับ สั่งได้เลยครับ 20 บาท 20 บาทก็ได้ครับ มา ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมากินน้ำเต้าหู้ให้ดูครับ โอ้ย อันจะเปิดยากเปิดซ่า ไม่รู้เปิดยังไงเนาะ โว้ย เปิดไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวฝึกเปิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คนเปิดยังไงครับ ทุกคนก็บอกนะครับ หาวิธี ผมบอกให้วิธี ได้กินไหมวันนี้ไอ้คน ทุกคนคิดว่าผมจะได้กินไหม เดี๋ยวว่ามันหมุนอย่างเนี้ย หมุนอย่างเงี้ย อ๋อ ผมจะดึงอย่างนี้ทุกคน นี่ครับทุกคน ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ นี่ไง โอเคครับ รู้แก้วสะอาดไหม โอ้โห เต็มแก้วเลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมเช็ดทุกคน นี่ครับ ให้ดูครับ ให้ดูจุกๆ ครับ โอ้ ให้ดูจุกๆ ครับทุกคน นี่ครับ น้ำเต้าหู้ครับ แซ่บแน่นอนครับ เดี๋ยวผมกินให้ดูครับ ว่ามันจะอร่อยไหมครับ โอเค ขอให้ผมกินครับ ต้องกดใจมัน ต้องกดติดตาม กดให้ผมกินครับ ทุกคนก็กดติดตามนะครับ เพราะว่าผมกินแล้ว ทุกคนต้องกดติดตามนะ กดติดตามแล้วว่ามันหวานไหม เดี๋ยวผมจะบอกรสชาติครับ ถ้าเกิดไม่หวานทุกคนก็ต้องกดติดตาม ถ้าเกิดหวานกดติดตามนะครับ โอเค ผมจะพร้อมกินแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลยครับ หวานนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาอีกยก เอาอีกสักยกครับ ทั้งหมดแก้วนะครับ เดี๋ยว ก็เหมือนว่าหวานอยู่นะครับทุกคน หวานนะครับ กดติดตามนะครับ ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มาร์คโอฟิกนะครับ เอาวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ